แล้วเราก็ ขึ้นมาจะถึงแล้ว โอ้ยอย่าอย่า รอบสามสี่ภูเขา มาจนได้ ถ้าลงอีก สามสี่ห้าชั่วโมง ไม่เอาหรอก จะขึ้น ขึ้น ไอ้นี่ โอ้ ดู ธรรมชาติไปด้วย กันนะคะ สวย เพราะความสวยนี่แหละ ที่ทำให้เราตะปีนขึ้นมาได้ เฮ้ยอย่าอย่า On va arriver.